สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ขออนุญาตมารีวิวให้พี่น้องชมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับรถปี 54 นะครับ พี่น้องท่านใดที่มองหารถใช้นะครับ ผมก็เข้ามาดูนะฮะ เดี๋ยวจะบรรยายนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลรถเบื้องต้นนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม สำหรับ Toyota Altis คันนี้นะครับเป็นรถปี 54 นะครับประวัติเดิมนะฮะ เคยทำเป็นรถรับจ้างมานะฮะแล้วก็ติดแก๊สมาแล้วนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ ทางผมได้ซื้อต่อจากเจ้าของรถมานะก็มาทำขายนะครับ คันนี้คือ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคือเก็บงานเรียบร้อยนะครับผมถอดแก๊สเรียบร้อยนะฮะ คันนี้ผมทำสีใหม่ทั้งคันนะครับผมก็ สำหรับท่านที่มองหารถใช้นะครับ ก็เอาไป ใช้งานได้เลยนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกอะไรด้วยนะครับ มีแผ่นกันความร้อนที่มาจากตัวโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับผม <coughs> ดูเครื่องกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับผม นะฮะ สภาพสวยนะครับผม ฝาหม้อน้ำนะฮะตัวนี้เติมนะครับแบตเตอรี่นะครับ นี่นะฮะ ให้พี่น้องชมกันเบื้องต้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตั้งราคาไปที่ 139,000 บาทนะครับ เคยเป็นรถรับจ้างมาก่อนนะครับ เน้นขายเงินสดนะครับ ไม่เน้นขายผ่อนนะฮะ คันนี้นะครับผม เพราะว่าขายผ่อนตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วนะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อคันใหม่นะฮะ งบประมาณน้อยนะครับ ผมนี่นะฮะดูกันทั้งคันเลย นะครับ <coughs> ติดฟิล์มให้ด้วยนะฮะ คันนี้เบาะภายในไม่ได้ทำนะครับ ผมก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะฮะ ขายสภาพนี้นะครับผม139,000 บาทนะครับ บางทีรถเราซื้อมามีต้นทุนสูงมากนะฮะเพราะเราก็ซื้อต่อนะครับ ผมเขามาเหมือนกันนะครับ ผม นะ บางเจ้าอาจจะขายถูกนะฮะ ก็ในส่วนนั้นมันเป็น รถของเขานะฮะแต่สำหรับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมเพราะว่า เราก็ซื้อมาทำกำไรเหมือนกันนะครับ ผมเรียนพี่น้อง FC นะฮะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไม ท่านขายรถแพงกว่าเจ้าอื่นนะครับ ผมก็คือ เราก็ซื้อต่อจากเขามาเหมือนกันนะ <coughs> นะครับเอาความพึงพอใจครับลูกค้านะฮะที่ท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้สีทำใหม่ทั้งคันนะสีสภาพดีเกรด A นะครับผม นี่นะครับ <coughs> เป็นเกียร์ออโต้แท้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็มาชมกันก่อนนะครับผม รถอยู่ที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 คันนี้แผ่นป้ายได้แล้วฮะแต่ยังไม่ได้ลงไปเอานะครับผม รถอยู่ที่แผ่นป้ายอยู่ที่กทมนะครับ ขับทางไกลได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมว่ารถของเรานะครับ จะขับทางไกลไม่ได้นะฮะเพราะเราเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับผม <coughs> รถขับดีนะฮะสีสวยนะฮะ นี่นะครับ ภายในจะประมาณนี้นะครับ ผมครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ผม จะให้เราหุ้มเบาะให้ใหม่ก็เพิ่มไปอีก 10,000 บาทนะครับผม นะฮะ ตอนนี้เบาะแพงมากนะครับผมนะฮะทำแบบเกรดดีงานดีก็แพงมากนะครับผม สีสวยเกรดดีนะฮะ สีเราทำในราคา 20,000 บาทนะครับผมนะครับคันนี้สีอยู่ทำในราคา 20,000 บาทนะ ใช้ยาวๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ มองหารถใช้นะครับ สีนะครับไม่ได้อาบน้ำอะไรนะเราทำแบบดีเลยนะครับผม ทำแบบดีให้เลย ลูกค้าเอาไปใช้ยาวๆนะครับผมเครื่องเกียร์นี่ไม่ต้องกังวลนะฮะเราดูแลแล้วนะครับผมเราเช็ค ความพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลย <coughs> เป็นรถที่ซื้อมาเป็นเขียวเหลืองนะครับ ผมเอามาทำสีใหม่นะครับทั้งคันเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับ 0933736126 ครับ เน้นขายเงินสดนะแผ่นป้ายอะไรครบเรียบร้อยปลดป้ายเป็นป้ายขาวแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นรถบ้านแล้วนะครับ สนใจก็มาชมกันขอบคุณครับผม